ครับทุกคนอยู่กับผมคุณสไปโนสลัสเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ ผมจะมานั่งพากย์ Skibidi Toilet episode ที่ 77 part 1ของคุณดาฟภูมิแต่ผมทิ้งชื่อช่องให้เขาแล้วกัน เริ่มพากย์เลยดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้ยานอะไร เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว ตน ทนไปก่อนได้ เฮ้ยเมืองมันพังทลายหมดเลยนะเนี่ย หลังจากที่พวกไอ้ภูมิบุกมาสร้างความเสียหายอย่างหนัก เดี๋ยวนะนั่นอะไร ฉันเห็นอะไรตรงนั้นน่ะ รอก่อน หายไปไหนแล้ว
Don't shoot!
รออะไร
We're not enemy. I've seen likes of you helping out other people. Can you get us to a safer place?
แม่โบนั้นก็ปลอดภัยแล้วไม่ใช่เหรอ
No. Can't you see the church is on fire?
เอาเฮ้ย เราตายแล้ว มาดิกลับมา โอ้ยอะไรวะ
กูอยาก เล่นเกมไม่ลืม
เสร็จแล้ว
แหม่มึงมาลงเนาะ
ไปกันได้แล้ว เดี๋ยวนะ นี่มนุษย์ตายหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ นั่นอะไรเดี๋ยวเข้ามานะ เดี๋ยวอยู่ไหน อยู่ข้างหลังเว้ย ไปฮีโร่ ฮีโร่เก่งเหรอฮะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหน ตายแล้ว มาช่วยแล้ว อย่าทำร้ายเพื่อนฉัน อยู่ข้างหลัง มาดูหน้ารอ จะไปไหน
White bro is aiming at
ทำไมพี่ตายเขา เลยมันอ่ะ
me. Is he stupid?
นี่เขาไม่รู้
We saved your life.
พวกเราช่วย ชีวิตนายเอาไว้นะ
Relax.
มันตายได้เลย
We ain't here to hurt nobody.
เรามาที่นี่เพื่อมาข้ามใคร
Time for us to become friends.
แต่มาถึง เวลาแล้วที่ได้ร่วมมือกัน แบบอย่างทางการนะ
<laughs>
พวกเราไม่ได้
We are not asking.
ถามนาย มาแล้วเหรอไอ้พวกกู อะไร เก่งมากไงวะ ต้องเฮ้ยลูกน้องข้าตามหมดเลย เฮ้ยเก่งมากไงวะไอ้ ไปลาคำล่า ดีเจมาแล้วเว้ยไอ้ จัดมันเลย จัดการมันเล ยนี่ไง เฮ้ยพวกเราผมพวกแกเนี่ยฮะ ไปแล้วเว้ย เก่งมากอย่าอวดเก่งมากนะ แม่งโคตรมันเลยทีนี้ ไปแล้วใช่ไหม ทำไม เฮ้ยพวกแกยังไม่ตายใช่ไหม ออกไปแล้วเว้ย โอ้ยแม่งง่ายง่าย เออไม่ดีมาก เออเออ เออ ไปกันเลย